สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรารถเอาเรือมาลงนะครับ ตอนแรกว่าจะมาตีคอกชะโด แต่วันนี้ลมมันแรงนะครับมันลงไม่ได้ หาคอกไม่เจอแน่นอนนะครับคอกยังเล็กอยู่ ก็เลยเปลี่ยนแผนมาเดินตีกระสูบ ตามริมตลิ่งเอานะครับ เอาเรือมาไม่ได้ลงเลยวันนี้ ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีนะครับตอนเย็น ก็จะมา ไล่ตีกระสูบดู ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับวันนี้ โอ้ยกิ่งไม้ ก็จะมาเดิน ไล่ตีตามขอบๆนะครับ
บ้านพอมันเข้าหมูเมื่อกี้นะ
ได้ปลาคอหรือไม่ได้ปลาสุด
โอ้โห
ปลาคอ
คอเข้าหมูเนี่ยตีใส่มันก็ตุ๊บเลย ก็มันย้ายค่อย ลงไปเรื่อยไปเรื่อยมันเข้าร่มแต่มันแนมบ่เห็น
มันได้ปลาสุด
พอกินเนี่ยปลาปลอมมันเนี่ย เข้าหมูดีขึ้นยังไงหรอนี่ สองสามหมูพุ่นนะเดี๋ยวเบิ่งเมื่อกี้เลย
โอ้ย แม่นหามแท้
ว่ามันหมูหาหมองตียาก
เบิ้งเลยมันเข่าหมู
เขาเห็นไผ่มันขึ้นรถครับ เป็นไผ่ขึ้นเป็นก้อนเป็นก้อนมันก็เคี้ยวขึ้นมาหันใจพร้อม
โอ้
มันมันมาน้ำใสๆนะฮะเขาเห็นตัวไหนเด่นเด้ ขึ้นอย่างนั้นนี่แหละแต่ว่าขั้นเขาหมูเนี่ยมันจะหลายตัวนะ
อืม
ตัวใหญ่ๆที่อยู่ใต้ผมปล่อยเหยื่อตกพื้นเนี่ยผมยัง กระดกมากระตึ๊บเลย มองมันนั้นขึ้นหมู เมื่อกี้มันลงไปนู้นมันตามลงไปนู่นหายไปมองลม
เขาเพิ่นเห็นลูกปุโดตุบุ๋มเห็นว่านนี้ พากันมายิงอยู่เมื่อคืนซองไฟเบิ่ง สามสี่โลแล้วแม่มัน
ได้อยู่บ่
ยิงบ่ถือว่าซั่น
อยู่ทั้งนี้
แม่นนี่นี่อยู่เลาะๆนี่แหละ วิทย์อันด่างพญางาไปนี่แหละ แต่ว่าผมไปหาบ่เห็นมันล่มลูกยังน้อยๆอยู่
ยังไงลมนิ่งๆค่อยลงไปใหม่
มันสินิ่งให้บ่มันสิล่มจังซี่แหละ
มื้อนั้นมาตอนเช้าฝนตกตอนแลงเนาะมาตอนเช้ามันก็มาเกี่ยงเอาอีกเดือนอีกแล้วเนาะปลาปลาขอมันก็เข้าหมู่คือกัน น้ำมันจะขุ่นนะจังไม่ค่อยมันลง
จักไปทางได้แต่ละมือ <laughs> ตู้บุมเอื้อนออกมาที่แรกก็เลยมา
บุ๋มบอกมาบ่
ไปหาเมียแล้วครับ
เอา
เมียไปโรงเรียนไป พาลูกไปหาเมียออกมาออกมาข้าวเดียวแล้วก็ไป ที่แรกว่าจะพากันลงไปตีประโดแล้วมันล่ม
จอบเบิ่งจังน้อยเดี๋ยวมันก็ขึ้น บ่โดนมันเข้าหมู่ฝนสิตก
เบิ่งบ่เป็นดอก
ซ้ายเนี่ย สอง
ตามมาเป็นคลื่นเลยไม่กัดได้ไง
นั่นนุ่ม เบิ่งแม่หนึ่ง
ฮะ
มันขึ้นแบบนี้
ใส่อยู่ทางหน้าเจ้าหันบ่
ครับ แต่ว่ามันบ่บ่ใหญ่ปานใดดอก หลายตัวปานใด
คือบ่ตีใส่ตัน
เพราะว่าไผ่
โอ้ยกัดบ่ถึกแม่งเอ้ย ป่ายังวะ ทำไมไม่กัดแม่นๆหน่อยอ่ะ นี่ไงโดนแล้ว กระสูบ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม กระสูบกระสูบ ตามอยู่หลายรอบเลย อันนี้ถุงปลานะโหน่งนะครับเอาให้น้าโหน่งเลย ผมไม่เอานะครับ ให้น้าโหน่งให้น้าโหน่ง ตามหากันต่อครับ มาแล้วหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม สิงกิ้งน้อยของเรา เฟือนเจือดขึ้นวะ
เขาเห็นจังหนึ่งมันอยู่จั่งหนึ่งเด้ เอ้า คือแม่นแท้
ใส่น้ำมันคนละอย่างกันเนี่ย
บ่แม่นว่าสิเห็นโตสิเล็งใส่โต ขวมเบิดต้องเผื่อ เล็งใส่ท้องเลยว่าไป
ใต้ท้อง
อู้ตับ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 
ใต้ท้องมันเขาว่า
นั่นเด้นั่นเด้
อะไร
เบ็ดเขาหมาน
ฝีมือ
อย่างรุดเลยว่าปากมันสีกแล้วกบอย่าง
โอ้ยพอดีปนเลยเด้โอ้
มันหนุ่งเลยตัวนึง เอ้าทายเขาดีตัวนี้
เหรอ ได้คลิปได้คลิป
<laughs>
มึงยงไปปนแรงนะมึง
โอ้เบ็ดเขาหมาน
มันไรมันไม่เอาแท้เลย
ไหนว่าสองตัวสามตัวนี่มันคือบ่กินสัตว์
กระสูดบ่
เดี๋ยวเห็นเขาตัว
นี่มันกัดโหมอยู่หมองนี่ปลายปลายอัน อันนี้นะ
อย่างนี้เอามากินตามเบ็ดมาฮอดอยู่นะ
มันอันกัดโหมอยู่ปลายอันนั้นล่ะปลายจอกกันละ กัดแล้วมันหลุดก่อยข้าหันไปคุยน้ำเจ้าอยู่มันเลยหลุด
ลูกใส่ตัวมันโดนเบ็ด
โอ้มีตัวตัวนั้น
หืม เนี่ย
ปลาฝูงนั่นน่ะ
โอ้ยกลับแล้วตะเวนรับขอบฟ้าแล้ว
ลูกมือหาเนี่ย
ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว นะครับท่านผู้ชม ก็ได้ประสูติน้อยเป็นหนึ่งตัว ยังดีที่รอดแห้ว น้าบุ๋มคนหมานก็โดนปลาช่อนเป็นหนึ่งตัวเสยเลย คันเก่งขนาด สั่นบ่ได้ดอก คันคันบ่เก่งนะ ขนงแล้วประสูตรสองตัวคอตัวหนึ่ง เจ้าทินเจ้าทิน อยู่อาจารย์โอเด้เนาะ <laughs> มาสิเรียน